นะฮะ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ K Bike168 นะเดี๋ยวพาไปดูใน นี่ห้องโชว์นะฮะเนี่ย นี่นะฮะ นี่ โอ้โหนี่ โอ้โหหายไปเยอะเลยนะฮะตรงนี้เดี๋ยวจะมีล็อตใหม่เข้ามาอีกแล้วนะฮะตรงนี้ขอบอกว่า นี่ยุบไปเยอะเลยนะฮะขายดีมากนะฮะที่นี่นะ นี่กี่คันกี่คันก็หมดนะฮะ นี่นะฮะ อันนี้จะเป็น Dahon นะฮะ Dahon ที่แบบว่าเป็นไฮบริดนะฮะกึ่งเสือภูเขานะล้อใหญ่นะฮะ26สำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะอยากได้รถพับไซส์ขนาด126 27 28 29เดี๋ยวมีหมดนะฮะตรงนี้ นี่นะฮะ นี่เป็นของ Dahon ด้วยนะฮะซึ่งจริงๆแล้วถ้าไปหาร้านทั่วไปหายากนะเขาบอกว่าหายากนะ เนี่ยจะเป็น Dahon พับเงี้ยนะฮะ พับได้นะฮะ นี่ เนี่ยจะเป็นข้อพับอย่างนี้เลยนะฮะ โอ้โหนี่ แล้วได้แบรนด์ Dahon ด้วยอ่ะ Dahon นี้เขาบอกว่าจุดพับแข็งแรงมาก นะเห็นพับๆอย่างเงี้ยไม่โยกไม่คลอนเลยนะฮะ แล้วก็เบาะเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยแน่นหนานะฮะ ไม่รูด นะฮะ ดีมากนะผมใช้อยู่นะฮะ Dahon นะแต่ผมใช้120นะ คันนี้มีอะไรวะ BMW อ่ะคันหนึ่งสีแดงโอ้คันนี้สวยนะ นี่นะฮะแดงโอ้มีโคคาโคล่าด้วยนะฮะยุคนั้นนะฮะเขา collab กันนะ คือเอา BMW มา collab กับโคคาโคล่านะฮะทำเป็นสีแดงดำอย่างนี้ นี่นะฮะ โอ้โหนี่เป็นรถเขาเรียกว่ารถสะสมเลยนะ ใครที่ไปปั่นเนี่ยผมว่าโอ้โหเท่ระเบิดเลยนะฮะคนมองตามแน่นอน เป็นมีโช้คหน้าเป็นเสือภูเขาหน้า นี่ BMW นะฮะจานหน้า3ใบ BMW โคคาโคล่านะฮะ นี่สายเบรกแดงด้วย โอ้โหนี่สายเกียร์สายเบรกสีแดงด้วยนะฮะ ยอดสายเบรกดำนะแต่เกียร์สีแดง นี่ Dahon นะ Dahon นี่คันนี้สวยนะคันนี้อะไรเนี่ย Cadenza นะ Cadenza โอ้คันนี้สวยมาก นี่แล้วดูล้อเป็นยาง slick ด้วยนะฮะยางเล็กนะยางเล็กทางเรียบนะฮะ นี่เข้าสนามได้เลยเนี่ย นี่นะฮะจุดพับอยู่นี้นะฮะสามารถใส่รถ พับใส่รถเก๋งรถกระบะได้สบายๆเลยนะ นี่นะ Cadenza นะ แล้วก็มีเอเพโซด้วยนะฮะนี่รุ่นนี้จะเป็นเอเพโซนะฮะนี่เห็นชัดเลยเอเพโซ2คัน Dahon เอเพโซนะฮะมีสายเขา โอ้โห frame นี่ frame ก็ทำนี้ให้เลยนะฮะไม่ได้ติดเพิ่มนะเขาทำรองรับสายมาเขาออกแบบมาเลยนะฮะให้มี นี่เชื่อมติดเลยนะฮะ ร้อยสาย3เส้นเลยเนี่ยดูดิ อันนี้3เส้นนะเป็นตัวจับสายเลยนะฮะ โอ้ถือว่าทำได้ดีนะ นี่อันนี้ไม่ใช่แบบติดเพิ่มนะฮะแต่ว่ามากับเฟรมเลยดูดิ ออกแบบมาเลยว่าจะต้องมีสายเดินมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะฮะนี่ แสดงว่าเขาทำเบ้าขึ้นมาเลยนะฮะออกแบบมาดูดิเนี่ย โอ้โหนี่ ตั้งแต่ชั้นโรงงานเลยนะฮะออกแบบมาเลยให้สายต้องเดินมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่แล้วก็ตอนพับจะได้ไม่มีปัญหานะฮะตอนพับเนี่ยทำให้ จุดสายเนี่ยจะไม่พันกัน ตอนพับตรงนี้นะฮะเนี่ยตรงนี้เป็น safety แล้วพับตรงนี้ดึงออกมาพับกลางตรงนี้ทำให้สายตรงนี้ไม่หัก แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ไปพันกันไม่ไปยุ่งเหยิงกับการพับนะฮะ แสดงว่าเขาจับมาดีมากนะเนี่ยออกแบบมาตั้งแต่ตัวถังเลยนะฮะ นี่นะฮะ stem เนาะ ก็โอเคนะฮะเนี่ย จะเป็นสเปคที่ คันใหญ่นะฮะรถคันใหญ่พับได้เนาะ บางคนจะคิดว่า รถพับได้ มีแค่120นะฮะจริงๆล้อใหญ่ขนาดนี้ยังมีเลยนะฮะล้อบวกอันนี้พวกนี้จะเป็น Tern นะฮะ Tern นี่โอ้โห Tern นี่ก็120นะฮะ Tern เป็น เกี่ยวพันกับ Dahon แล้วกันนะเป็นแบรนด์ลูกเนาะ โอ้แล้วมีรถนี่รถ3ล้อ นี่มัน4ล้อเลยไม่ใช่3ล้อนะฮะโอ้คันนี้สวย นี่โอ้โห นี่รถ4ล้อนะฮะเดี๋ยวทำอีกคลิปหนึ่งดีกว่าแยกต่างหากเลยดีกว่าเนาะ นี่นะฮะ อันนี้คือเป็นโชว์รูมจะมีอีกฝั่งหนึ่งนะฮะใครที่สนใจรถแบบไหนมาดูอีกฝั่งหนึ่งก็มีอีกเนาะ โอ้นี่เบาะสวย ตรงนี้จะเป็น Dahon นะฮะ Dahon ที่นี่มี Dahon เยอะที่สุดเลยนะฮะ โอเคเนาะ แล้วก็ขาไก่เดี๋ยวอัปเดตขาไก่กันหน่อย นี่นะโซนนี้จะเป็นขาไก่นะที่คนสงสัยกันนะขาไก่คืออะไรนี่นะคือมันพับข้างหน้าตลบเข้ามานะฮะถ้าเกิดไป search ดูนะฮะว่าการพับขาไก่ใน Google เขามีให้หมดนะฮะมีหลายรุ่นเลยเนาะ เนี่ยเบียนชี่นะฮะขาไก่ สมัยก่อนเป็นรถยอดนิยมเลยนะฮะพวกอย่างเงี้ย เป็น เขาเรียกว่าเป็นคลาสสิกอะยุคคลาสสิกของรถจักรยานเลยนะขาไก่เนาะ ก็มาดูได้นะฮะมีหลายคันเนาะ มีเยอะนะที่นี่ถือว่ามีเยอะมาก